LWC ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์เสาร์ที่ 13 พฤษภาคม เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป พร้อมเปิดศึกความมัน นักมวยไทยปะทะนักมวยต่างชาติ นำโดย มวยกำปั้นหนักหน่วงแดนใต้ หนุ่มพังงาอีเกอร์มวยไทย พร้อมบวกกับขมังเวทจอมโหด เอ็มโสธีแชมป์จากกัมพูชา มวยแกร่งแข้งโหดจากโคราช เด่นพนมพลาน 26 ดวล อเมริกันสายลุย แลนซ์ดิกสันจากสหรัฐอเมริกา บารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยว จอมเตะขาต่อยหนักจากเพชรบูรณ์ดวลกับอินซีทมิน จาริลบานส์จากสหรัฐอเมริกา ขนองศึกกอกัมปนาตมวยจอมฝีมือสายจัดจ้านปะทะมาเทียส คัสซาริโน นักรบโรมันพันเดือดจากอิตาลี พร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยลุ้นระทึกทุกวินาที ศึกมวยไทยนานาชาติ ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์วันเสาร์นี้ทางช่อง 8 เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป การันตีความเดือดแน่นอน ห้ามพลาด